ย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ครับห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะฮะ
อืม
มีคุณลุงท่านหนึ่งฮะวัย 60 ปีครับ
ค่ะ
โชว์ความศักดิ์สิทธิ์โชว์อภินิหารของเหรียญพระเครื่องนะรุ่นหนึ่งนะด้วยการเนี่ยเอามือจุ่มลงไปที่น้ำกรด
ยังไงอะอืม โอ้โฮ
ปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลยเดี๋ยวไปตรวจสอบพร้อมกันนะ
จริงเหรอ
เนี่ยแหละฮะเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับทีมข่าวของเราฮะได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดกระบี่ครับบอกว่าที่วัดทุ่งสันติธรรมหมู่1ตำบลเขาครามนะฮะมีคุณลุงท่านหนึ่งฮะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อรวยฮะซึ่งหลวงพ่อรวยก็เป็นเจ้าวาดวัดทุ่งสันติธรรมครับก็มีการพิสูจน์ถึงบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่อง
ค่ะ
หลวงพ่อนินเป็นพระประธานประจำวัดครับด้วยการใช้นิ้วฮะจุ่มลงไปแช่ลงไปที่น้ำกรดนะฮะซึ่งเป็นน้ำกรดกัดยาง
อืม
ก็เลยเดินทางไปพิสูจน์นะนี่คุณลุงท่านนี้นะฮะ
ค่ะ
เมื่อไปถึงฮะพบกับคุณลุงบัญญัติศรีจันทร์วัย 60 ปีนั่งอยู่ภายในกุฏิของหลวงพ่อรวยฮะเตรียมอุปกรณ์นะฮะในการพิสูจน์นะฮะว่าเป็นน้ำกรดแบบเข้มข้น
โอ้โฮ
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าน้ำส้มค่ายางดูสิ
นี่ราดให้ดูก่อนนะ
ดูกัดจีวรขนาดนี้ฮะ เอาหยดลงไปนะฮะเทลงไปที่จีวรสักพัก
โอ้โฮดูดิขาดเลยอะ
ไม่ฮะน้องเอ๋ยฮะไม่นะเป็นคราบแบบนี้ครับพิสูจน์ให้เห็นจัดๆจังๆว่านี่คือน้ำกรดจริงๆนะฮะเทใส่จีวรเทใส่ผ้าแบบนี้นะครับมันเปื่อยยุ่ยไปเลยนะฮะจากนั้นฮะลุงบัญญัติครับเริ่มทดสอบฮะนั่งบริกรรมคาถาก่อนครับแล้วก็อธิษฐานจิตนะฮะมือซ้ายกำพระพิมพ์หลวงพ่อนินไว้ใช้มือขวาแบบนี้ จุ่มลงไปในแก้วน้ำกรดนะฮะ
โอ๊ย
แล้วก็ใช้นิ้วคนในน้ำกรดนะฮะอยู่นานเกือบ
ค่ะ
20 วินาทีบอกคุณผู้ชมแบบนี้น้องๆหนูๆดูข่าวนี้ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับแล้วบอกว่าพอจุ่มลงไปปุ๊บเนี่ย รู้สึกแค่อุ่นๆ
ค่ะ
ไม่มีอาการปวดแสบปวดร้อนแต่อย่างไรนะฮะลุงบัญญัติยังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้ท้าทายนะไม่ได้ลบหลู่นะเพียงแค่ต้องการเนี่ยให้รู้ถึงบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนินส่วนที่ทำแบบนี้เพราะเคยทำมาก่อนเมื่อปี
อืม
48 นะฮะ
ค่ะอันนี้
นี่ดูดิดึงขึ้นมาค่ะก็ไม่มีอาการใดๆนะฮะแต่สีอาจจะเปลี่ยนไปเนาะน่าจะเป็น
เดี๋ยวแต่ว่าพอแย่งลงไปปั๊บนะใช่ไหม
อา
คราบน้ำกรดนะฮะ
ค่ะ
เหมือนกับอยู่ในน้ำแข็ง
บอกว่าเนี่ยปี 48 เนี่ยเคยทำมาแล้วนะฮะในสมัยที่มีการสร้างพระหลวงพ่อนินใหม่ๆนะฮะ นำพระหลวงพ่อนินเนี่ยไปให้ชาวบ้านช่วยกันบูชา
เดี๋ยวนี้จับ ไม่จับ
นำเงินมาพัฒนาวัดครับแต่ชาวบ้านไงไม่เชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ก็เลย
กับ
อืม
ทดสอบให้ดูแบบจัดๆแบบนี้นะฮะ เหตุที่ตัวเองเนี่ยกล้าทำในครั้งนั้นเพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากมีการปลุกเสกนะฮะของหลวงพ่อนินตอนนั้นนะฮะก็ 9 วัน 9 คืนนะเชิญเกจิอาจารย์ชื่อดังในพื้นที่ทางภาคใต้นะฮะ มาร่วมพิธีนะครับแล้วก็มาทราบว่าเนี่ยเพิ่งมาเจอเมื่อ 2-3 วันก่อนนะฮะก็ไปรื้อค้นในกุฏิก็มาเจอนะฮะคราวนี้เจอปุ๊บเนี่ยแต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ที่เคยทำครั้งแรกก็ลองทำอีกสักครั้งสิ
ค่ะ อา
ก็ปรากฏว่านะฮะไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าอันตรายใดๆนะครับเชื่อว่านะฮะพระเครื่องเนี่ยในกองตะกร้าเนี่ยรุ่นนี้นะฮะก็จะทั้งเมตตาแคล้วคลาดอยู่เย็นคงกระพันนะฮะ
อืม โอ้โฮ
โอ้โห
แต่แบบต้องบอกแบบนี้นะ อย่าลอกเลียนแบบแล้วกันนะเพราะว่าอันตราย
นั่นน่ะสิถึงจะแบบ เมตตาคงกระพันจริงๆนะอย่าไปลองเลยดีกว่านะฮะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ใช่
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ